ตายเลยตัวนั้น
ไหน
ลีอ่ะอ่า
ตามแล้ว พี่ก็ได้ตามเที่ยวนะ
เหรอ ชั่วโมงกว่านัดเตยโมง อ่ะ มาเลยโอ้โหรอ
พี่พี่พี่
ตาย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 
โทษทีโทษที พาเมียไปธุระดิ
โอ้โหแล้วก็นึกว่าไม่มาแล้วแต่กลับอยู่เลย
ไม่ต้องมาดิ
เดี๋ยว เออมาเนี่ยชวนไปเที่ยวกันเนี่ยตามแคมป์ ไปบนภูเขาชมดาวชมทะเลหมอกอะไรพวกนี้
ไปดูทะเลหมอก
ดีว่ะดีดีแล้วจะไปยังไงวะ
ก็เดี๋ยว พี่เอารถถึงขอบกระบะก็ได้พี่บอกเอารถเก่งนำไป
แล้วจะออกอะไรยังไงกี่โมงวันไหน
เอาไง
ถ้าจะไปดูหมอกเช้าเราก็ต้องออกกลางดึกหน่อยนึงเที่ยงคืนมันจะสวยไปถึงแต่เช้า
แต่กูไม่อยากเดินทางกลางคืนแล้วไหนเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะเกือบตายเลยกู
ไม่พี่
ก็กูขับรถอยู่ไอ้เหี้ยรถเก๋งขับหน้ากูกูขับไปปกติเว้ย
อ่า
ทีนี้แม่งไฟอ่ะรถเก๋งมันเตี้ยใช่ไหมล่ะมันต่ำรถกูยกสูงไง
ถูก เอาไอ้กระบะที่คันเก่าอ่ะเออ
อ่าไฟอะเราเปิดไฟหน้าปกติกลางคืนไง
เออ
เราไม่ได้เปิดไฟสูงเลยนะเว้ยแม่งไปแยงตามันเข้ากระจกเราก็สะท้อนเข้าลูกตาคนขับ
อืม กูตาแตก
ทีนี้มันเปิดไฟเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนด้วยกูเห็นว่ามันเปิดไฟเลี้ยวขวากูก็เดินคันเร่งขึ้นไปที่มันจะไปยูเทิร์นที่ไหนได้มันเบรกจึ๊กเลยก
อืมู
ว่าทีนี้แม่งเบรกเลยครับหัก
ตายไป
หักหลบดีไม่ตกข้างทางกูก็เลยโมโหกูก็เลยเปิดประตูลงไปมันก็จอดรอกูเนี่ยกูก็ถามว่าเบรกอย่างนี้ได้ไงครับก็พี่เปิดไฟสูงไล่จี้ท้ายผม
มันหาว่าเราอืม
ผมมองไม่เห็นผมจะเปลี่ยนเลนจริงเนี่ยผมไม่มั่นใจผมก็เลยเบรกหยุดก่อนเพื่อให้พี่แซงไปก่อนเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยถ้าเบรกไม่ทันขึ้นมา
ตายเลยลงข้างทางเนี่ย
ลงข้างทางเลยทีนี้เนี่ยกูไม่อยากเดินทางกลางคืนแล้วทีนี้
กลัวมันจะไปแยงตาเองอย่างเงี้ยเหรออันตรายอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
ไฟมันทิ่มตา
อืม
แต่มันกินเข้าไปในตาไง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องกลัวพี่สนใจตาปะล่ะ
ได้เหรอช่วยได้เหรอช่วยทำให้ไฟต่ำลง
เหลือนั่นจะไม่ต่อยเหรอ
พระพุทธคุณ พระเมตตา
คุ้มครองงี้เหรอเนี่ยนะไอ้รู้เหรอแกสักไง
อ่า รู้ อ่ะนี่เฮ้ยแขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์แขนซ้ายสักราชชาติสิงห์ ขาขวาสักพยัคฆี
เฮ้ย
ของดีขาซ้ายสักหมีมีกำลังวะอุระสักพมกคลา
ของดีทั้งนั้น
พระควันปิดตาอยู่เบื้องหลัง
โอ้โหมาเนี่ย
เฮ้ย
สองตีข้างเลยอักขระนะจังงา
ของจริง แน่นอน
หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว
อืม จะตกใจไอ้คนข้างหน้าไม่ตกใจไปห้าเลย
แล้วมันช่วยมีไหมมีมีมีไหมที่ทำให้ไฟต่ำลงมีไหมก็ยังไม่มี
ก็ยังไม่หก
ตามันเจ็บปวดทนไม่ไหวว่ะ
ที่พูดเมื่อกี้ทั้งตัวเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
พี่ นี่
อืม
เซียนพระ
ใจเย็นให้เขา
เขาลือเรื่องบางเขาชอบเล่นพระ
ให้ข้าได้เดินสะดวก
คือจริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยฉันเนี่ยคนเล่นพระเลย
เราเล่นยังไงวะ
อ่ะเมื่อเช้าไงเดินเยี่ยวหน้าบ้านตกสะบานร่วงไปองค์
โอ้กูตั้งใจฟัง
คนละเล่นไง
เราเล่นดีดีดี
องค์นี้ดีกว่าบารมีศรัทธาเลยสมเด็จติ๊กชีโร่
เฮ้ยเขามีเดเกตชัยโย
อ่ะติ๊กชีโร่ร้องยังไง
ชัย
โย
ชัย
โย
แล้วสรรพคุณเป็นยังไงวะ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวรับไว้จะองค์ไม่ใจ
อืมพระนั้นไม่ใช่อย่าท่าชิบหาย
เมื่อกี้อาจจะดูยังไม่จริงจังเริ่มใจเลยองค์นี้พี่ชาย ไปนำเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือห้าสิบกว่าคน พายุเข้าเรือล่มตายกันทั้งลำจมคนแรกเลย
พี่ชายมึงรอด แล้วทำไมมันถึงได้จมคนแรก
มันหนักพระ ใส่ไปเยอะจัดในวันนั้นบอกมาแล้วใส่ไปหน่อยเดียวพอ
หรือว่า
อีกองค์หนึ่งของดีๆทั้งนั้นที่เอามาให้
มีอีกเว้ยมีอีก
อันนี้ดีแน่นอนลูกลุงลูกพี่ลูกน้องกันทั้งนั้นเป็นนักมวยฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
อืม
ก่อนจะขึ้นชกชิงเงินวันห้าแสนกลับบ้านไปหาพ่อบอกว่าพ่ออาทิตย์หน้าแต่จะขึ้นชกแล้วนะจ๊ะพ่อบอกไม่มีอะไรให้เลยเอาพระไปองค์หนึ่งลูกก่อนขึ้นชกถึงจะผ่าสามรอบ
รายการใหญ่
แกเชื่อไหม
อืม
ระฆังดังยกแรกเป็นคู่ต่อสู้ฟันศอกมา
ไม่แตก
หน้าหายไปแถบหนึ่ง
เอ๊ะไม่เป็นยังไง
มันล้มมวยไงเจ้าของค่ายไล่ฟันไงหน้าหายไปแถบ
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
นี่องค์สุดท้ายอันนี้เกิดจากฉันเอง
โอ้โห
ศรัทธาบารมีหลวงพ่อไหว้ซะ
ศักดิ์สิทธิ์องค์ศักดิ์สิทธิ์เว้ย
เตรียมรับกันไปจะได้ตัดกฐินไม่ทอดพระป่า
เอาพระบาทไปทอดที่วัด
เออนั่นแหละไปเชียงใหม่เอารถทัวร์ไปนั่งรถทัวร์รถบัสไปหกสิบคนฝนตกถนนลื่นรถบัสตกเหวฟังตายกันทั้งคัน
เองรอด
ใช่
แล้วทำไมรอดวะ
ฉันไม่ได้ไป
แล้วทำไมไม่ได้ไป
ฉันกลับไปเอาพระ
แล้วตำรวจไม่จับหรอวะ
จับสิว่าเอาพระตอนกลางวัน
โอ้สรุปแล้วพุทธคุณช่วยกูไม่ได้นะทั้งสักทั้งพระ กูคิดดูแล้วอ่ะทั้งพระทั้งสักช่วยอะไรกูไม่ได้แน่นอน
ทำไม ของดีๆ
สักก็เจ็บพระก็อะไรก็ไม่รู้ กูตัดสินใจแล้วว่ะกูจะเปลี่ยนรถว่ะจะไม่ขับรถกระบะเปลี่ยนมาขับรถเก๋งดีกว่า
อ้าว เธอแต่แกบอกแกไม่ชอบเหรอเก่ง
ก็ไม่ชอบก็ต้องจำใจอะจำใจครับ
หรือจะไปคิดอีกที
เพราะว่าเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวไฟสูงไปส่องชาวบ้านเขาเงี้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไงวะอันตราย
พี่ชอบรถกระบะ
อืม
พี่เอาทำไมรถเก๋ง
นี่
ผมรู้จัก เอ็ม จี พี่
มีของดีแต่ละครั้งบอก
กระบะ Extender ตัวใหม่
น่า
ตัดปัญหาไปเลยพี่เรื่องไฟยางตาเนี่ย
จริงปะ
ใช่พี่ผมดูใน YouTube มาเลย
จริงปะเนี่ย
จริงพี่เรื่องไฟยางตาเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยพี่
นี่แกไม่รู้จริงเหรอว่ามี
ผม
ไม่รู้จริง
แกใส่เรื่อยกันเยอะเลย
ผมรู้จักเลย เอ็ม จี อยู่ใกล้ๆนี่เองพี่ ไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่ ไม่ไม่ต้องบอกเอ็ม จี ไปไปดูเลยไปดูเลย
ไปดูเลยไหม หรือเออตอนไปดูหรือไม่ถูกใจพิจารณาสักองค์ไหมจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา ไปไปเถอะ
พี่เอาแบบเอาแพงๆไหมพี่
ไปดูรถดีกว่าไปดูรถไปดูรถไปดูรถ
เอาไงพี่
สวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้มาดูรถรุ่นไหนดีคะ
อยากได้กระบะน้อง
เชิญด้านนี้เลยค่ะ ตัวนี้ Extender นะคะ เป็นดีไซน์ใหม่เลยค่ะ สมรรถนะเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปชมที่ตัวรถก่อนนะคะ New MG Extender กระบะพันธุ์ยักษ์ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ ไฟท้ายตกแต่งใหม่แบบ แอล อี ดี C-Curve ล้ออัลลอยลายใหม่ สิบแปด นิ้วพร้อมดิสเบรก สี่ ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ภายในตกแต่งด้วยสีทูโทนน้ำตาลดำ ห้องโดยสารตอนหลังกว้าง แอร์เย็นสบาย คอนโซลหน้าล้ำสมัย โคมไฟหน้าแบบใหม่สวยเท่ไม่แยงตา
เป็นไงพี่ชอบไหม
สวยดีว่ะ
สวย
เท่ว่ะ แล้วเข้าศูนย์บริการที่ไหนได้มั่งน้อง
ตัวนี้นะคะนอกเหนือจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อยุธยา ภาชี ลพบุรี เชียงราย หาดใหญ่
เฮ้ยพอพวกมึงจะเคิร์มกันทำไมเนี่ย
ก็สนุกไง
เซลล์ก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับผมตกลงผมจองเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวไงไปคุยรายละเอียดเรื่องสีกับพวกของแถมกันนะคะ
จะได้จะได้ทันตอนไปเที่ยวเดือนหน้าเนาะ
จะได้มีรถไปบรรทุกของ
ทีนี้หมดปัญหาเรื่องเดินทางกลางคืนแล้วทีนี้
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อรถ New MG Extender ดาวน์เริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆได้ที่ Facebook MG Suphanburi หรือโทร ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง